นี่คือ Lotus Emeya เราจะมาพิสูจน์กันว่าความเป็น Lotus ดั้งเดิมของเขาและตำนานกับความเป็นรถไฟฟ้าสมัยใหม่เนี่ยจะเข้ากันได้แค่ไหน 60 100 โอ้ย แต่โว้ยมันแป๊บเดียวจริงๆนะฮะ สวัสดีครับ ผมข่านจาก Autoinfo Online นะครับวันนี้เรามารีวิวสมรรถนะ แล้วก็สเปคโดยรวมของรถไฟฟ้าจากค่ายรถสัญชาติอังกฤษระดับตำนานใช่แล้วครับ นี่คือ Lotus Emeya นะครับผมเป็นเรียกว่าเป็นแนวทางใหม่ของค่ายรถก็ได้ เพราะว่าหลังจากที่เขารวมกับค่ายจีลี่แล้วเนี่ยเขาก็หันเหมาสู่แนวทางรถยนต์ไฟฟ้าสมรรถนะสูงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาพิสูจน์กันว่าความเป็น Lotus ดั้งเดิมของเขาระดับตำนาน กับความเป็นรถไฟฟ้าสมัยใหม่เนี่ยจะเข้ากันได้แค่ไหนเรามาทดสอบกันเลยครับ ก่อนอื่นนะฮะเรามาดูรูปทรงของ Lotus Emeya กันหน่อยนะครับผมรู้สึกว่าก็จะมีเส้นสายที่เรียกได้ว่าแตกต่างจาก Lotus รุ่นก่อนหน้านี้นะครับถ้าคุณเคยกันดีแล้วว่า Lotus เนี่ยเขามักจะผลิตรถยนต์สปอร์ตที่มีขนาดเล็กใช่ไหมตอนนี้เข้ามาแนวทางสปอร์ตซีดานขนาดใหญ่นะครับการออกแบบเขาก็น่าสนใจนะครับไฟแถบตรงนี้เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะครับ2เส้นแบบนี้ แล้วก็เป็นแนวทางของรถยนต์ไฟฟ้าหลายรุ่นนะครับนั่นคือไฟส่องสว่างจริงเนี่ยจะอยู่บนมุมกันชนนะครับผมทำให้รถคันนี้ดูๆก็มีความโฉบเฉี่ยวดีมากนะครับก็ถือว่าถ้าใครชอบความสปอร์ตจาก Lotus ก็น่าจะไม่ผิดหวังแต่ผมมีความรู้สึกว่า ไฟแถบ2เส้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเยอะไปหน่อยนะเขาน่าจะทำแค่นะเป็นเส้นเดียวไปเลยให้แบบโฉบเฉี่ยวไปเลยก็ถือว่าว่ากันไปนะครับใครชอบไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับผมว่าเป็นรูปทรงแนวใหม่ของ Lotus พลังงานไฟฟ้านะครับแต่ว่าในเรื่องความสวยงามแล้วเนี่ยเขาก็มีคุณสมบัติหลายอย่างแฝงอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเห็นตรงนี้ครับเป็นช่องรับอากาศนะครับช่องรับอากาศอาจจะขนาดไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าเขาสามารถมีความหลากหลายของการเปิดปิดช่องนี้ได้ด้วยนะครับเพื่อว่าในบางจังหวะเช่นใช้สมรรถนะสูงแล้วเนี่ยเขาต้องการอากาศให้กับระบบแบตเตอรี่อะไรต่างๆช่องนี้ก็จะเปิดรับอากาศมากขึ้นก็ถือว่าเป็นลูกเล่นที่ไม่เบาเลยทีเดียวครับตัวนี้ข้างหน้านี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานจากโรงงานของรุ่น Emeya R นะครับตัวท็อปอันนี้ก็เป็น Emeya R 905 แรงม้านะครับเขาจะให้ชุดตกแต่งคาร์บอนมาด้วยแต่ถ้าเป็นรุ่นย่อยอื่นจะต้องจ่ายเงินเพิ่มหลายแสนบาทเลยทีเดียวโอ้สมเป็นยนต์สปอร์ตสมรรถนะสูงนะฮะอุปกรณ์อะไรต่างๆนี้ราคาสูงตามนะครับแต่ว่าเพื่อหลักอากาศพลศาสตร์และก็สมรรถนะการขับขี่ที่คุ้มค่านี้ผมว่าเพิ่มตังค์เถอะนะเพื่อความขับขี่ที่เร้าใจเลยทีเดียวนะครับมาดูด้านข้างกันต่อในเส้นสายก็โฉบเฉี่ยวดีนะฮะล้อแม็กขนาด 22 นิ้วนะฮะล้อคู่หลังเนี่ยเขาจะมีความกว้างมากกว่าล้อคู่หน้าเล็กน้อยนะครับตามสไตล์รถยนต์สมรรถนะสูงนะครับแต่ว่าเขาขับเคลื่อน4ล้อนะรุ่นนี้ตัวท็อปมอเตอร์คู่อย่างที่รู้กันนะฮะแล้วก็เป็นอุปกรณ์ต่างเช่นเนี่ยกระจกมองข้างเป็นคาร์บอนนะฮะกระจกมองข้างเนี่ยเป็นอันทราบกันว่านี่แล้วแต่ออปชันที่ท่านต้องการนะรุ่นที่เรามาทดสอบเนี่ยเขาจะใช้ กระจกมองข้าง แต่บางรุ่นสามารถใช้เป็นกล้องมองข้างได้เช่นกันนะฮะเพิ่มเงินอีกประมาณแสนกว่าบาทอ่ะจัดไปใครอยากได้ความทันสมัยแบบนี้ก็ต้องเพิ่มตังค์เล็กน้อยนะครับผมก็ส่วนถัดมาที่เห็นนะก็เป็นกล้องมองภาพนะครับแสดงว่ากล้องเขาเนี่ยจะมีมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ก็ตามนะฮะหรือว่าตรงจุดที่เราเห็นเนี่ยกล้องมองด้านหลังด้านหน้าด้านข้างก็ถือว่า รถยนต์ทั่วไปเนี่ยเขาจะเป็นกล้องมองแบบมุมวายใช่ไหมฮะอยู่ใต้กระจกมองข้างแต่คันนี้เขามีกล้องมากกว่านั้นนะครับผมเดี๋ยวจะบอกว่ากล้องมากมายเนี่ยเขามีจุดประสงค์อะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันในหัวข้อถัดไปนะครับมาดูตัวถังส่วนถัดมานะจะเห็นว่ามือเปิดประตูก็เป็นแบบยกขึ้นมาได้นะครับแล้วก็สีหลังคาสีดำแบบนี้นะครับรุ่นนี้อาจจะไม่มีซันรูฟแต่สามารถจ่ายเงินเพิ่มได้นะครับผมออปชันเขามีความหลากหลายดีมากนะแล้วก็ทรงต่างเนี่ยถือว่าเส้นสายคมดีทีเดียวนะฮะแล้วก็ล้อแม็กขนาดใหญ่แบบนี้ผมว่าแม้จะเป็นสปอร์ตซีดานแต่ผมว่าเขาโฉบเฉี่ยวไม่แพ้รถสปอร์ตที่แท้จริงนะแต่โอเคครับในเมื่อเป็นสายพันธุ์สปอร์ตแบบ Lotus ทั้งทีก็ต้องไว้ลายกันหน่อยนี่แหละฮะสปอยเลอร์หลังนะฮะโหนี่ผมกดให้มันตั้งขึ้นมาให้เห็นนะครับเป็นระดับนะ2ระดับนะครับผมสังเกตว่าสปอยเลอร์เขาเนี่ยนอกจากจะมีชิ้นส่วนคาร์บอนเพิ่มเข้ามาแล้วนะฮะเขาก็จะมีแบบ ช่องรับอากาศตรงนี้ข้างล่างอีกนิดนึงจะบอกว่าเป็นสปอยเลอร์2ชั้นก็ว่าได้นะครับเพราะทำให้แบบถ้าใช้ความเร็วสูงเนี่ยสปอยเลอร์จะยกตั้งเข้ามาเองโดยอัตโนมัตินะแต่ที่ผมกดปุ่มให้แบบว่าเหมือนโชว์ความสปอร์ตให้เห็นหน่อยอาจจะเห็นว่าเนี่ยสปอยเลอร์จะตั้งเข้ามาแบบนี้นะ ตามสไตล์รถ Lotus นะครับว่าแม้เป็นสปอร์ตซีดานหรือว่าเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าก็ตาม แต่เขาก็แฝงเรื่อง aerodynamic ทุกสัดส่วนนะช่องนี้สังเกตนะว่าช่องเนี่ยเขาจะสามารถรับอากาศและทะลุได้จริงนะไม่ใช่ช่องหลอกๆนะฮะเพราะทำให้อากาศเนี่ยไหลเวียนออกมาได้นะครับเพิ่มแรงกดได้ดีนะครับผมแล้วก็ส่วนท้ายก็อย่างที่เห็นนะสปอยเลอร์ท้าย 2 ชั้นแบบนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับก็ดูข้างล่างนิดนึงนะฮะเช่นเดียวกับด้านหน้านะฮะด้านหลังเนี่ยเขาก็จะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งแบบคาร์บอนไฟเบอร์เช่นกันนะครับพร้อมกับมีระบบ diffuser แบบแปรผันมุมองศาการตอบสนองได้ด้วย ก็เรียกว่า aerodynamic เนี่ยต้องจัดเต็มนะฮะเพราะว่าแม้เขาจะเป็นตัวถังแบบใดๆก็ตามเครื่องยนต์ไฟฟ้า แต่ว่าเรื่อง aerodynamic และความหนึบแน่นเนี่ย Lotus ต้องไม่แพ้ใครจริงๆครับ ส่วนนั้นว่านี่เป็นรถไฟฟ้านะครับจุดชาร์จเขาจะอยู่ที่ด้านหลังฝั่งซ้ายมือของตัวรถนะฮะผมลองกดดู จุดเด่นเขาคือการใช้ระบบไฟฟ้าที่ 800 โวลต์จริงๆนะครับเขาบอกว่าย้ำว่า 800 นี่ 800 จริงๆนะครับเพราะ 800 โวลต์เนี่ยเขาก็สามารถรองรับการชาร์จได้สูงสุดถึง 350 กิโลวัตต์ย้ำนะฮะ 350 กิโลวัตต์ผมบอกจะไปชาร์จที่ไหนในประเทศไทยแล้วเนี่ยก็บอกว่าถ้าอยากจะได้แรงไฟฟ้าแบบแรงๆแบบนี้เกือบๆเต็ม 350 กิโลวัตต์ต้องไปที่ปั๊มเชลที่เป็นมีแบบระบบ supercharge นะครับผมตอนนี้เหมือนมีที่สาขาบางใหญ่เนาะใช่ไหมเพราะใครอยากจะชาร์จ 300 กิโลวัตต์เต็มๆก็อาจจะต้องขับรถไปรอบนอกนิดหนึ่งนะแต่โอเคฮะก็ถือว่าเขาก็รองรับได้สูงนะแต่จุดที่ผมชื่นชมเขาคือการรองรับการชาร์จแบบ AC นะฮะ AC สูงสุดเขารองรับได้ถึง 22 กิโลวัตต์ไม่ธรรมดานะรถไฟฟ้าทั่วไปเขารับกันเท่าไหร่ล่ะ 6 7 ก็ถือว่าเยอะละบางคันก็ 11 คันนี้ 22 นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอจุดชาร์จ AC ที่ดีๆหน่อยนะฮะชาร์จได้ 22 เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างมากแล้วนะครับแบตเตอรี่ของเขามีความจุที่ 102 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่ามากพอสมควรแต่ว่าถ้าชาร์จได้เร็วแบบนี้ผมว่าการชาร์จข้ามคืนหรือว่าการชาร์จเร่งด่วนถ้ายิงได้ 350 กิโลวัตต์แล้วก็แป๊บเดียวก็เต็มแล้วล่ะครับ นอกจากสเปคความโฉบเฉี่ยวของตัวถังนะครับมีจุดสังเกตที่น่าสนใจนะครับนั่นคือเขามีระบบ LiDAR มาให้ด้วยนะครับ LiDAR เนี่ยจะเป็นเรดาร์ซึ่งวัดระยะและก็ใช้ในระบบของการขับขี่อัตโนมัตินะครับถ้ามี 3 จุดด้วยกันนะครับคราวนี้จะเป็นฝั่งขวาและมีฝั่งซ้ายด้วยแล้วก็มีข้างบนมาให้ด้วยนะครับผมก็จะบอกว่าระบบ LiDAR เนี่ยก็เป็นระบบที่มีความทันสมัยดีมากนะครับแต่ว่ามีแต่เล็กน้อยนะฮะระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติเนี่ยยังไม่สามารถใช้ได้ในประเทศไทยนะครับเพราะว่าเขาต้องมีข้อมูลการจราจรหรือว่าแผนที่ต่างๆโดยละเอียดนะฮะถึงจะใช้ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติได้นะครับซึ่งทาง Lotus ประเทศไทยก็บอกว่าโอเคเขาอาจจะยังไม่สามารถใช้งานในแนวทางของซอฟต์แวร์ได้แต่ว่าในเรื่องของฮาร์ดแวร์หรืออุปกรณ์ต่างเนี่ยเขาทำเผื่อเอาไว้แล้วนะเห็นไหมมีระบบ LiDAR เอามาให้นะครับผมนำเสนอเนี่ยเพราะการจะบอกว่ารถคันนี้ไม่ได้มีแค่สมรรถนะและความโฉบเฉี่ยวนะความทันสมัยเขาก็ไม่เบาเลยทีเดียวนั่นนะครับหวังว่าอีกหน่อยจะได้ใช้งานจริงในอนาคตอันใกล้นะครับผมว่าระบบ LiDAR ระบบขับขี่อัตโนมัติเนี่ยนอกจากแรงแล้วเขาก็มีความสะดวกสบายที่ครบครันทันสมัยตามสไตล์ Lotus ยุคใหม่ครับ คราวนี้ดูภายนอกกันพอสมควรแล้วเรามาดูข้างในกันบ้างนะครับข้างในผมรู้สึกว่าเขาก็ยังเป็นรถยนต์ไฟฟ้าอยู่นะอาจจะไม่ได้เป็น Lotus แบบดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยก็ตามเขาก็ต้องคิดใหม่ทำใหม่ไม่ใช่แค่ภายนอกนะครับนั่นคือห้องโดยสารเขาก็ต้องคิดใหม่ทำใหม่เช่นกันนะครับผมสังเกตว่าการใช้งานต่างเขาก็อยู่บนหน้าจอนะครับจอหน้าจอเนี่ยมีความคมชัดดีนะสามารถลากนิ้วแล้วก็สั่งงานต่างๆเนี่ยผ่านหน้าจอได้นะครับแล้วก็ ปุ่มต่างๆเนี่ยยังมีมาให้นะฮะผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะไม่ว่าจะเป็นปุ่มระบบปรับอากาศเนี่ยเขาก็มีมาให้ข้างนอกเหมือนกันหรือว่าคันเกียร์เล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็การตกแต่งเนี่ยจะใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์อันนี้ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะข้างนอกนี่ราคาเป็นแสนใช่ไหมแต่คันนี้เขามีมาให้เลยนะครับวัสดุตกแต่งคาร์บอนไฟเบอร์ต่างๆนะครับพวงมาลัยเนี่ยเป็นลักษณะจะว่าเหมือน3ก้านหรือ2ก้านครึ่งก็ว่าได้นะครับมีปุ่มใช้งานต่างๆมากมายนะครับผมแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยต้องทำความคุ้นเคยเล็กน้อยนะครับคือเราจะเคยชินว่า paddle shift เนี่ยเราจะใช้งานแยกฝั่งซ้ายขวาใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นการปรับจังหวะเกียร์ถ้าเป็นรถ เครื่องยนต์สันดาปทั่วไปใช่ไหมหรือว่าจะเป็นการปรับระดับความหน่วงหรือการชาร์จไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องปรับที่ซ้ายขวาแต่ครั้นี้เขามีการใช้งาน paddle shift ที่แตกต่างจากปกติทั่วไปนะครับนั่นคือฝั่งซ้ายนะครับเขาจะเป็นการปรับระดับความหน่วงของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับว่าจะต้องการแรงหน่วงมาปรับเป็นกระแสไฟฟ้ามากน้อยแค่ไหนเขาจะใช้การกระดกด้านบนนะเป็นการบวกนะฮะบวกความแรงหน่วงมากขึ้นแต่ว่าถ้าอยากได้แบบไม่อยากให้หน่วงเกินไปกลัวนั่งแล้วจะมึนหัวกันนะก็กดด้านล่างนะเห็นไหมการใช้งานจะแยกบนและล่างครับด้านบนก็เพิ่มแรงหน่วงมากขึ้นเพิ่มได้ทั้งหมด 4 ระดับนะครับผมแต่ว่าถ้าอยากขับลื่นก็อาจจะปรับให้เป็น off ก็ได้ off เนี่ยผมขับมาแล้วนะจะลื่นแบบลื่นยิ่งกว่าเครื่องยนต์สันดาปอีกนะครับผมแต่ต้องใช้เบรกเยอะหน่อยนะครับถ้าใครอยากได้การขับขี่ที่ไหลลื่นนะครับก็ปรับเป็น off ก็ได้นะครับทีนี้ฝั่งขวาของเขานะครับ paddle shift ฝั่งขวาของเขาจะเป็นการปรับ drive mode นั่นคือโหมดการขับขี่นะครับก็เหมือนกันฮะเราต้องกดบนและล่างนะฮะก็เป็นการปรับโหมดตัวนี้โหมดเขาจะมีเปลี่ยนรูปด้วยนะฮะนี้โหมดสปอร์ตนะฮะ อยากเสริมว่าถ้าผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นนะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้โดยสารเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าถ้าปรับโหมดสปอร์ตเนี่ยเบาะเขาจะกระชับสรีระเข้ามาด้วยนะครับโอ้โหสปอร์ตทั้งทีเขาคงเดาว่าน่าจะลุยกันเต็มที่ละ 905 แรงม้าแบบนี้เขาก็จะให้ผู้โดยสารเนี่ยมีการนั่งที่กระชับยิ่งขึ้นนะโอเค แต่ถ้าเป็นโหมดอื่นนะเราก็กระดกลงมาได้เป็นโหมดทัวร์โหมดทัวร์นี่จะเป็นการขับเป็นกลางสบายๆนะครับโหมด default เนี่ยเริ่มต้นจะเป็นโหมดทัวร์นะครับหรือจะเป็นโหมด range ก็ได้ range เนี่ยคุณจะได้ระยะการวิ่งเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งนะฮะใครอยากเน้นการระยะทางที่มากที่สุดที่ทำได้ก็เป็นโหมด range นะครับผมนะผมลองปรับมาที่โหมดทัวร์นะครับก็เป็นการใช้งานพวงมาลัย multifunction อะไรต่างๆที่หลากหลายดี แต่ทีนี้ผมมีความสังเกตว่าเขาก็มีการใช้งานบางอย่างซึ่งต้องไปอยู่บนหน้าจอไม่ว่าจะเป็นการปรับมุมของกระจกมองข้างก็ต้องเข้าโหมดก่อนนะผมกดที่ข้างๆแบบเนี้ย แต่มันจะไม่มีโหมดอะไรให้ใช้งานนะครับผมเนี่ยเขาจะมีการบอกในจอนี้ว่าเฮ้ยนี่เราก็อยู่ในโหมดปรับกระจกมองข้างแล้ว การปรับกระจกมองข้างเนี่ยใช้ multifunction ฝั่งขวานะฮะก็คือกดเข้าโหมดแล้วเนี่ยกระดกขึ้นลง เนี่ยซ้ายขวานะครับ แล้วถ้าอยากจะไปกระจกซ้ายทำไงต้องกดโหมดนี้อีกรอบหนึ่งนะเนี่ยตอนนี้อยู่กระจกซ้ายแล้วก็เป็นใช้ปุ่มเดิมฝั่งขวาก็ ฟังดูงงใช่ไหมผมก็งงเหมือนกันนะตอนแรกว่าปรับกระจกนี่มันต้องวุ่นวายขนาดนี้เหรอก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำใจสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ายุคปัจจุบันยิ่งเป็น พูดตรงๆว่ารถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติจีนเขาก็จะมีความดิจิตอลแปลกๆอย่างนี้นะก็โอเคฮะก็เป็นสิ่งที่ต้องปรับตัวกันพอสมควรนะครับผมโอเคฮะเรื่องความทันสมัยเนี่ยผมก็ไม่สงสัยนะว่าเขาปรับปรุงได้ดีนะครับมีความทันสมัยภายใต้สมรรถนะที่ร้อนแรงแบบนี้แต่ผมก็มีจุดวิจารณ์อยู่เหมือนกันนะก็อย่างที่บอกว่านี่เขาเป็น Lotus ใช่ไหมฮะค่ายรถสปอร์ตระตำนานคันหนึ่งเนี่ยแต่ลองดูหน้าจอหน้าผู้ขับสิฮะเป็นหน้าจอเล็กๆดิจิตอล ผมว่ามัน ไม่สมกับความแรงที่เขาทำได้ของ Lotus เลย น่าจะเป็นจอใหญ่ๆหน่อยเนาะโอเคเป็นจอดิจิตอลได้แหละไม่ว่ากันนะแต่ว่าน่าจะเป็นจอแบบเนาะแสดงผลแบบให้มันดูเร้าใจหน่อยสมกับสมรรถนะแล้วก็ ความเป็น Lotus ของเขาแล้วก็เป็นการวิจารณ์อันหนึ่งในมุมมองของผมนะฮะว่าแหมจอแผงหน้าปัดหน้าผู้ขับน่าจะเร้าใจกว่านี้สักหน่อยนะแม้เขาจะมีจอ Head Up Display ให้ก็ตามโอเคฮะแล้วก็นอกจากนี้ก็มีจอสำหรับผู้โดยสารด้านข้างด้วยนะฮะเป็นจอเล็กๆแบบนี้เป็นระบบสัมผัสด้วยนะฮะคุณจะสามารถใช้งานระบบเครื่องเสียงอะไรได้เอ๊ะฟังเพลงแล้วฉันอยากจะเปลี่ยนเพลงก็ใช้งานที่จอด้านข้างของผู้โดยสารข้างผู้ขับก็ได้เช่นกันนะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยการใช้งานอยู่ที่หน้าจอหลักอยู่ดีเพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะว่าหน้าจอหลักเขาใช้งานอะไรกันบ้างนะครับ มาดูจอหลักของเขานะครับแหมเป็นภาพรถสวยงามนะครับผมเพราะว่าเขามีความละเอียดของจอที่ดีมากนะครับนอกจากความละเอียดดีแล้วการสัมผัสก็ดีมากนะแหมเทียบเท่ากับแท็บเล็ตอย่างดีนะนี่ไม่ได้หมุนเล่นนะลองหมุนดูแล้วจะพบว่าเราจะสามารถใช้งานฟังก์ชันของตัวรถได้เช่นการเปิด ฝากระโปรงท้ายนะครับผมเขาเป็นรถสไตล์ fastback นะครับเปิดได้เช่นกันเปิด หรือว่าจะปลดล็อกอะไรต่างๆก็ทำได้นะครับหรือว่าเป็นการเปิดสปอยเลอร์ก็เลือกได้เช่นกันนะเห็นไหมเลือกได้ 2 ระดับนี่ผมเปิดไว้อยู่แล้วนะคือจะกดเข้ามาก็ได้นะครับนี้สปอยเลอร์ก็จะลดระดับลงมานะครับเป็นลูกเล่นที่ไม่เบานะดูที่หน้ารถเขามีอะไรกันบ้างนะฮะหน้ารถนี่ก็มีเหมือนเดิมนะฮะว่าการปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับผมก็สามารถเลือกได้ตรงนี้ครับทีนี้ผมมาลองที่โหมดการ setting ของเขาดีกว่านะครับการ setting เขาเนี่ยโอ้มีกราฟิกสวยงามนะครับว่า Air Flow สวยงามเลยทีเดียวนะก็เลือกโหมดการขับขี่ได้เช่นกันหรือว่าเลือกที่ Paddle Shift อย่างที่บอกไปแล้วนะแล้วก็เลือกระดับความสูงได้นะฮะนี่คือเป็น standard นะครับคือถ้ารถจอดกับที่เขาจะเป็นความสูงระดับ standard นะครับแต่ว่าถ้าใครสมมุติว่าขับเอ๊ะพื้นที่ขรุขระหรือพื้นต่างระดับอยากได้ความสูงชัวร์ๆก็กดที่ High ได้นะครับเนี่ยรถมันจะค่อยๆสูงขึ้น เพราะว่านี่คือใช่เลยครับระบบรองรับแบบถุงลมนะครับผมนี้หรือว่าถ้าแบบใครอยากได้ทรงรถสวยๆตอนจอดอยู่กด low หรือ lowest ก็ได้ แต่ว่านอกจากการปรับตั้งโดยความต้องการของผู้ขับแล้วเขาสามารถ ปรับลดความสูงความเตี้ยของช่วงล่างเนี่ยตามการขับขี่ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใช้ความเร็วสูงเนี่ยรถจะปรับไปที่ low หรือ lowest ด้วยซ้ำด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าใช้ความเร็วสูงเขาก็ต้องกดลดลงมาเพื่อให้มีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำแล้วก็ handling ที่ดีนะครับผมทีนี้ผมมาหัวข้อ vehicle นะครับนั่นคือรายละเอียดของตัวรถก็สามารถปรับได้หลากหลายก็เป็นการล็อกประตูนะครับว่าต้องการแบบไหนนะครับผมแล้วก็มีเรียกว่า drive control อะไรต่างๆจะปิดระบบ ESC ก็ต้องมาปิดในหน้าจอนะครับถือว่าน่าสนใจดีทีเดียวนะครับมีจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกสนใจนะเนี่ยเขาจะบอกลมยางนะครับผมทั้ง 4 ล้อนะครับทีนี้เขามีสิ่งที่เรียกว่า Jack Mode นะครับผมบอกว่า Jack Mode คืออะไรนะแจ็คนี่ไม่ใช่ชื่อคนนะแต่ว่าเป็นแจ็คที่เราคุ้นเคยนะนั่นคือแม่แรงยกรถนั่นเองนะฮะ Jack Mode เนี่ยจะมีเวลาคุณซ่อมบำรุงตัวรถนะครับคือซ่อมบำรุงเนี่ยเขาจะยกรถขึ้นใช่ไหมฮะ Jack Mode เนี่ยจะทำให้ระบบรองรับเนี่ยเขาบอกว่าระบบรองรับเขาจะนิ่งสนิทแข็งอยู่กับที่เอาไว้เพราะไม่งั้นเนี่ย ช่วงล่างมันจะห้อยลงมาเยอะนะฮะคือมันไม่พังหรอกฮะแต่ว่าบางคนเอ๊ะเป็นถุงลมหรือว่าไม่อยากให้ช่วงตัวรถเนี่ยมีช่วงล่างที่ห้อยลงมาเวลายกรถขึ้นหรือว่ายกห้อยก็ตามหรือว่ายกด้วยแม่แรงก็ตามนะครับกด Jack Mode นะครับช่วงล่างจะอยู่กับที่แข็งเอาไว้ทำให้การซ่อมบำรุงต่างทำได้ง่ายนะครับผมแต่เขาก็เตือนว่าอย่าลืมปิดโหมดด้วยนะฮะเคยกด Jack Mode แล้วขับเคลื่อนรถเนี่ยมันอาจจะโดนเตือนแล้วก็ทำให้รถเนี่ยมีความแข็งกระด้างเพราะว่าช่วงล่างเขาแข็งนิ่งเอาไว้นะครับถือว่าเป็นโหมดที่หลากหลายดีนะครับการใช้งานต่างๆ ก็มีมากมายนะครับแล้วก็กระจกอะไรต่างๆ ก็ถือว่าในตรงนี้ล่างสุดนะครับถ้าเห็นนะครับมาที่ vehicle ล่างสุดเนี่ยบุคคลอยากจะดับเครื่องยนต์ก็สามารถกด power off ได้นะครับผมpower off ได้ คือธรรมชาติรถคันนี้ไม่มีปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์นะฮะคือเขาใช้ลักษณะ พฤติกรรมของผู้ขับขี่นะครับคือมีกุญแจเข้ามาใกล้ปลดล็อกเข้ามานั่งในรถ ระบบก็จะพร้อม standby ทำงานทันที แต่ว่าถ้าใครอยากจะปิดรถด้วยตัวเองอย่างชัดเจนก็มาตรงนี้ได้นะครับ power off นะครับผมในหัวข้อถัดมานะครับนั่นคือหัวข้อเรื่องไฟส่องสว่าง แล้วก็ไฟเพิ่มบรรยากาศ ambient light ในห้องโดยสารก็เลือกได้นะครับผม เฉดสีมากมายเลยทีเดียวนะผมเลือกสีแดงไว้ก่อนดูเข้มดีนะแล้วก็สามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบถึงไฟภายนอกด้วยแล้วนะครับผมก็มาในเรื่องของโหมดการขับขี่นอกจากที่เลือกทาง Paddle Shift ได้ก็มาเลือกในโหมดนี้ได้เช่นกันนะครับและความสูงของตัวรถนะครับต่อมาเป็นระบบความปลอดภัยต่างๆระบบเตือนต่างๆจะบอกว่ารถคันนี้มีทั้งระบบช่วยเหลือการขับขี่และการเตือนมากมายจริงๆถ้าใครไม่ชอบก็ค่อยๆลองมาหาดูว่าเอ๊ะหรือจะให้เขาลดการเตือนแต่ว่ายังทำงานอยู่หรือเปล่าก็มาตั้งได้ จะบอกว่านี่รถคันนี้ใช้เครื่องเสียงยี่ห้อ KEF ของประเทศอังกฤษนะเขาเป็นเครื่องเสียงระดับ High End ทีเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นระบบเสียงนี่ไว้ใจได้นะคุณก็เลือกได้นะครับว่า ย่านของเสียงเนี่ยหรือว่าลักษณะการกระจายของเสียงที่เป็นยังไงนี่เป็น stage ก็เป็นทั่วไปนะครับผมหรือว่าเป็นนี่ Spatial นะครับผมก็เป็นแบบ เสียง surround ก็ว่าได้นะครับหรือว่าเป็นแหล่งกำเนิดซอสอะไรต่างๆอยู่ตำแหน่งไหนนะครับเน้นผู้ขับด้านหน้านะฮะแบบขับคนเดียวหรือว่าโดยรวมทั้งหมดหรือว่าเน้นด้านหลังก็ได้เผื่อคนขับข้างหน้าเป็นคนขับรถและอยากให้เจ้านายฟังเพลงอยู่ฝ่ายเดียวนะครับก็เลือกได้นี่ผมเลือกออแล้วกันนะครับก็เป็นการเลือกเสียงต่างแล้วก็ระดับ volume Navigator เลือกได้ครับริงโทนใครกลัวดังไปก็เลือกได้ละเอียดดีเนี่ยนะครับเขาบอกว่า KEF Dolby Atmos นะครับผมก็ถือว่าเป็นระบบเครื่องเสียงชั้นนำจริงๆนะครับสไตล์รถหรูนะครับการ display การ แสดงผลหน้าจอต่างก็ทำได้นะครับนี่มีหน้าจออะไรต่างๆมาให้ Head Up Display นะครับ Head Up Display เนี่ยก็สามารถปรับตำแหน่งได้นะฮะว่าจะอยู่ตำแหน่งที่ของผู้ขับเนี่ยจะสูงขึ้น จะมีความสว่างมากน้อยแค่ไหนก็ปรับได้เช่นกันนะครับเพราะหลากหลายดีนะครับผมโอเคนี่ก็เป็นการใช้งานคร่าวๆซึ่งใช้การเรียนรู้ไม่ยากนะครับนี่เป็นการใช้งานด้านหน้าแล้วเรามาดูด้านหลังกันหน่อยว่าซีดานมาสปอร์ตคันนี้จะนั่งสบายแค่ไหนไปดูกันเลยครับ โอเค มาลองนั่งข้างหลังกันดูนะฮะ ผมก็พบว่าแม้เบาะด้านหน้าเป็นทรงสปอร์ตก็ตาม แต่ว่าพื้นที่ของเบาะด้านหลังก็สบายเกินคาดนะฮะดีทีเดียวนะฮะแล้วก็เท้านี้อาจจะสามารถสอดไปที่ใต้เบาะได้เล็กน้อยนะการนั่งโดยธรรมชาติเนี่ยผมสูง 170 ก็ถือว่า มีพื้นที่เพียงพอนะครับทำได้ดีทีเดียวเบาะเนี่ยสามารถพับเก็บได้นะฮะแต่ผมว่าสิ่งที่ผมพอใจยิ่งกว่าการพับเก็บได้คือสามารถปรับระดับได้เช่นกันนะผมลองปรับการเอนดูนะฮะเห็นไหมเบาะเขาจะปรับเอนได้เล็กน้อยนะซึ่งไม่ธรรมดานะเขาสามารถพับเก็บได้แต่ว่าเขาก็มีกลไกที่มีการปรับเอนได้ผสมอยู่เช่นกันนะเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นที่นั่งธรรมดาผมลองเอนดูนะอาจจะไม่มากไม่มายอะไรเพราะมันมีคานอยู่ข้างหลังนะแต่ก็ถือว่าเนี่ยก็ถือว่าด้วยความหลากหลายดีของผมนั่งเนี่ย การนั่งแบบนี้เอนเบาะลงไปก็น่าจะหลับได้สบายดีแล้วนะผมการตกแต่งโดยรวมก็อุปกรณ์ต่างๆของตัวด้านหลังของเบาะด้านหน้านะแล้วก็มีจอใช้งานด้วยนะใช้งานเนี่ยแค่กดไปสัมผัสก็จะสามารถปรับตั้งตำแหน่งเบาะหรือว่าการใช้งานของเครื่องเสียงแล้วก็แอร์อะไรต่างๆก็ใช้ได้นะครับถือว่าใช้งานได้ทันสมัยทั่วถึงกันดีทีเดียวนะครับที่ผมจะขอลองพับเบาะหน่อยนะเดี๋ยวพับเบาะตรงไหนตรงนี้หรือเปล่านะ ลองดูนะฮะ นี่นะฮะว่าทำให้ว่าเขาก็มีเรื่องของอรรถประโยชน์ด้วยนะครับนี่เป็นข้อดีของเบาะลักษณะที่เรียกว่านั่งกัน 3 คนเขามี option อีกแบบนะใครบอกว่าผมไม่ต้องการนั่งกัน 3 คนนะผมอยากได้เบาะสวยๆแบบเบาะด้านหน้าเนี่ยเขาจะนั่งได้ 2 คนนะฮะคือ 2 คนนี่ก็คือเบาะจะทรงสปอร์ตแบบนี้เต็มที่เหมือนด้านหน้าเลยแล้วก็นั่งกันแน่นๆเนี่ย2คนแบบนี้นะครับข้อดีของเบาะดังกล่าวก็คือจะมีระบบนวดในตัวด้วยเหมือนเบาะด้านหน้าเนี่ยมีระบบนวดระบบระบายอากาศความอุ่นแรงต่างให้เต็มที่เลยเพราะฉะนั้นผู้โดยสารด้านหลังถ้าไม่เน้นจำนวนและอยากได้ความสบายไม่แพ้เบาะด้านหน้าก็ต้องเป็น option ที่เพิ่มตังกันนิดหน่อยนะฮะแต่ถือว่าอยากได้ความสปอร์ตทั่วถึงทางด้านหลังก็ต้องยอมนะครับผมนี้ แต่ถ้าเป็นในแง่ของอรรถประโยชน์ผมว่าแบบนี้ก็สบายเพียงพอแล้วนะครับการตกแต่งต่างเนี่ยถือว่าเนี่ยชุดหนังกลับแบบนี้ชุดเครื่องเสียงของ KEF นะแล้วก็เป็นแอร์ด้านหลังจะอยู่ด้านข้างนะครับแล้วตรงนี้ก็มีช่องแอร์เหมือนกันนะโอ้ใช้ได้แล้วก็ไฟ ambient ทั่วถึงแบบนี้ผมว่าน่าจะเป็นซีดานหรูจริงๆที่นั่งได้สบายดีมากครับสำหรับ Lotus Emeya คันนี้ครับ เอาละครับนั่นก็เป็นการมาดูภายนอกภายในคร่าวๆสำหรับ Lotus Emeya คันนี้นะครับผมก็เป็นสิ่งที่หลายคนอยากจะทราบว่าการเป็นรถยนต์ค่ายจีนนั้นเนี่ยเขาจะเป็นยังไงเขาก็ได้ความทันสมัยหลายส่วนนะครับแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่ทุกคนต้องการและอยากรู้จากค่าย Lotus นั่นคือสมรรถนะของเขาใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปลองดูว่าอัตราเร่งเขาจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับเราจะใช้ 3 หัวข้อด้วยกันก่อนนะนั่นคือ0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็อัตราเร่งยืดหยุ่น 60 ถึง 100 และ 80 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปลองสมรรถนะการผมอยากจะเท้าความถึงสิ่งที่ความเป็นตำนานของค่าย Lotus เห็นได้จากโลโก้ของเขาและตรงนี้นะฮะผมจะเปิดประตูให้เห็นนะฮะ โลโก้ ACBC มาจากคำว่า Anthony Colin Bruce Chapman เขาเป็นใคร เขาคือชื่อเต็มนามสกุลเต็มของผู้ก่อตั้งค่ายรถ Lotus นี่เองนะครับคือคนทั่วไปอ่ะจะรับรู้เขาในชื่อว่าโคลินแชปแมนน่าจะคุ้นพอสมควรนะแต่ว่า ACBC Anthony Colin Bruce Chapman คือชื่อเต็มของเขาและคือโลโก้ที่จะอยู่รอบคันรถยนต์คันนี้รวมถึงเหนือโลโก้ Lotus ด้วยเป็นการบ่งบอกว่าแม้จะเป็นแนวทางสมัยใหม่แต่ว่าความคลาสสิกต่อตำนานของ Lotus ยังอยู่เสมอครับกับโลโก้ ACBC อันนี้โอเคไปลุยกันเลยว่าตำนานของเขาจะเร้าใจแค่ไหนไปกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็มาลองอัตราเร่งที่เราถนัดนะครับ0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมจะเปลี่ยนเป็น sport mode นะฮะอยู่ใน sport mode โอ้โหนั่งกระชับเลยทีเดียวนะฮะก็ลองดูว่าอัตราเร่งเขาเท่าไหร่นะคืออยากจะอธิบายนิดนึงฮะก่อนเริ่มนะว่าเราวัดอัตราเร่งมาแล้วนะจากเครื่องมือวัดสมรรถนะดาตอนของเรานะนี้เราจะมาเหมือน action ให้เห็นโดยประมาณว่ามันจะเป็นยังไงก่อนที่เราจะเฉลยตัวเลขให้ดูนะครับพร้อมนะครับ3 2 1 โอ้ยมี torque steer กันหน่อยๆนะชะลอรถก่อนนะ อาจจะบอกว่าอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอยู่ที่ 3.3 วินาที ว้าว ไม่เบาเลยทีเดียวนะฮะ 3.3 วินาทีถือว่าโอ้โหแบบฉับไวกับ Super car นะ การขับขี่เนาะอย่างที่เห็นนะมันก็ต้องใช้การควบคุมทิศทางกันบ้างนะฮะก็อย่าไปปล่อยพวงมาลัยหมดแต่ว่าธรรมดาฮะรถแรงเขาก็จะมีแรงดึงกันบ้างแต่เชื่อว่าไม่พ้นมือคนขับเก่งๆอย่างแน่นอนนะครับเอาละครับ0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ 3.3 วินาทีครับ ส่วนอัตราเร่งถัดมานะครับนั่นคืออัตราเร่งยืดหยุ่นนะครับ60ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะเป็นยังไง60 100เอามาลองเร่งความเร็วนะครับขอแล้ว40นะฮะ50พร้อมแล้ว3 2 1 60 100โอ้ย แม่จะโว้ยมันแป๊บเดียวจริงๆนะฮะ ตัวเลขคือไม่ถึง2วินาทีอย่างที่เห็นนะฮะ1จุดไปปลายแบบนี้ไม่ถึง2วินะฮะ60 100นี่ถือว่าฉับไวดีจริงๆนะครับอันนี้ ดีมากเลยครับก็เป็นอัตราเร่งแสดงเห็นว่ารถไฟฟ้าเนี่ยเขาโอ้โหแบบระดับ Super car นะฮะอย่าไปทำเป็นเล่นไปเชียวนะระดับ แต่ว่าสถิติใหม่ของการทดสอบสมรรถนะดาต้อนของเราก็ได้นะครับเนี่ยอัตราเร่งสุดยอดเลยครับสำหรับ Lotus Emeya นะครับ เรามาลองอัตราเร่งยืดหยุ่นถัดมานะครับก็คือช่วงความเร็ว 80 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมขอชะลอนิดนึงนะโอ้รถคันนี้แป๊บเดียวก็ขึ้น85 60 กว่านะผมขอค่อยๆเร่งไปนะโหมดสปอร์ตเหมือนเดิมนะ70 กว่านะครับ3 2 1 80 กดนะฮะ โอ้โหนี่ โอ้โหมันจะ เกินเล็กน้อยขออภัยผมต้องค่อยๆชะลอเพื่อความปลอดภัยนะฮะ 80 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะก็ใช้เวลาต่ำกว่า 2 วินาทีนะฮะ1จุดปลายๆเหมือนกันนะฮะไม่แพ้ 60 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรียกได้ว่าเป็นอัตราเร่งแม้จะความเร็วสูงขึ้นมาแต่เขาก็มีความฉับไวไม่แพ้ช่วงความเร็วต่ำนะเห็นได้ว่าการตอบสนองของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยและพละกำลังอยู่ที่ 905 แรงม้าของ Emeya R เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะเทียบชั้น Super car ได้สบายๆเลยจริงๆครับ โอเคฮะนี่เราเดี๋ยวมา สรุปกันก่อนว่าอัตราเร่งนี้ในโหมดสปอร์ตนี้ฉับไวจริงๆนะครับตามสไตล์ยนต์ไฟฟ้าสมรรถนะสูงนะไม่แพ้ Porsche Taycan หรือ Super car บางคันที่เราเคยทดสอบมาทีนี้ เรามา tone down กันนิดหนึ่งนะผมจะเปลี่ยนมาใช้โหมดเรียกว่าโหมดทัวร์นะฮะเนี่ยเบาะนั่งก็จะนั่งสบายเพิ่มขึ้นนะความเร็วนี้ก็ใช้เหมาะสมนะไม่เกิน100นะครับการขับขี่โดยรวมนี้ก็จะมีความเบาสบายยิ่งขึ้นนะครับและจุดสำคัญคือผมสังเกตว่าคันเร่งเนี่ยการตอบสนองเขาในช่วงต้นๆของคันเร่งนะเขาจะตอบสนองค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะคือเรามาลองขับแบบนี้เสมือนว่าในการใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือว่าการขับในตัวเมืองที่ความเร็วต่ำนะฮะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงผมจะบอกว่าคันเนี้ย905 แรงม้าแต่เชื่อไหมฮะขับค่อยๆไปก็ได้นะเนี่ยเหมือนขับรถ100กว่า200แรงม้าสบายๆอย่างเงี้ยขอให้เท้าของท่านเนี่ยกดแบบค่อยเป็นค่อยไปกับคันเร่งนี้รถคันนี้ก็พร้อมจะเป็นซีดานขับสบายคันหนึ่งนะฮะจะบอกว่าเขาเป็น รถยนต์2บุคลิกก็ได้นะกดคันเร่งลึกโหมดสปอร์ตนี่ก็พุ่งจู๊ดเป็น Super car หรือว่าจะขับเป็นสบายๆซีดานนั่งเป็นครอบครัวก็ไม่เดือดร้อนอะไรและดีด้วยซ้ำนะฮะคือว่าแบบเอ๊ะ แรงแบบนี้ขับช้าๆแล้วมันจะมีอาการสะดุดอะไรไหมนี่เป็นข้อดีของรถยนต์ไฟฟ้านะฮะเวลาเขาเซตมาดีแล้วเขาปรับแต่งระบบต่างๆมาดีแล้วเนี่ยคุณจะสามารถขับขี่ได้หลากหลายแบบนี้นะ แน่นอนว่าหนึ่งในหัวข้อสำคัญของรถยนต์ไฟฟ้าก็หนีไม่พ้นเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้านะครับเราขับมาจากบริษัทสื่อสากลนะครับชาร์จแบตเตอรี่อยู่ที่ 100% ก็ระยะเขาบอกไว้เนี่ยคือ 398 กิโลเมตรตอนนี้เราขับมาถึงที่เขื่อนขุนด่านปราการชลแล้วขับออกมาเนี่ยระยะทางก็ลดลงไปประมาณ100กว่ากิโลนะแบตเตอรี่อยู่ที่ 63% นะครับมีการขับช้าๆทั่วไปบ้างสลับกับการวัดสมรรถนะบ้างนะครับผมก็ถือว่าระยะทางที่ลดลงกับระยะทางที่ขับจริงเนี่ยสัมพันธ์กันนี่แปลว่าอัตราสิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้ามีความเหมาะสมดีนะครับไม่สิ้นเปลืองมากเกินไปถ้าเราขับขี่อย่างเหมาะสมนะครับภายใต้แบตเตอรี่ที่บอกไปแล้วนะครับนั่นคือ102 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับระยะทำการสูงสุดแบบ WLTP เขาเคลมอยู่ที่ประมาณ400 กว่ากิโลเมตรแต่ว่าใช้งานจริงนะอยู่ที่ประมาณ300 กว่ากิโลเมตรแบบนี้น่าจะสามารถเดินทางไปจังหวัดใกล้ๆหรือว่าจุดหมายปลายทางที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเกินไปรองรับได้สบายสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ครับ ว้าวโอ้โหต้องแหมขอเวลาทำใจสักครู่นะอัตราเร่งรถคันนี้ ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะเขาเคลมอัตราเร่ง0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ประมาณ2วิปลายเรากดไปได้ที่ 3.3 วินาทีเป็นสถิติใหม่ของการทดสอบรถด้วยเครื่องมือสมรรถนะดาต้อนของเราด้วยซ้ำนะครับโอ้โหไม่ใช่แค่อัตราเร่งจากจุดหยุดนิ่งนะฮะพออัตราเร่งยืดหยุ่นเนี่ยที่ความเร็ว 60 และ 100 แล้วก็ 80 และ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเห็นแล้วว่าไม่ถึง2วินาทีเนี่ยแป๊บเดียวนะฮะเขาทำได้นะถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่แบบไม่ใช่แค่ตีนต้นนะช่วงตีนปลายเขาก็สามารถมีความเร็วได้ไม่แพ้รถยนต์ Super car ด้วยซ้ำนะอยากจะใบ้ว่าเป็นในสถิติ Data ของเราคือรถยนต์ที่ใช้โลโก้ม้าลำพองแค่นี้เราจะรู้ว่าเป็นรุ่นไหนนะฮะก็คันนี้เฉือนเร็วกว่านะฮะแต่ก็ยอมรับว่าในช่วงความเร็วปลายเนี่ยคันนี้ความเร็วสูงสุดเขาอยู่ที่ประมาณ250กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเพราะฉะนั้นเขาได้เปรียบช่วงตีนต้นและช่วงกลางนะฮะแต่ว่าช่วงปลายเนี่ยถ้าวัดกันยาวๆก็อาจจะโดน Super car แซงได้ก็ว่ากันไปนะเป็นจุดเด่นที่แตกต่างกันนะครับสำหรับเครื่องยนต์สันดาปแล้วก็เครื่องยนต์ไฟฟ้าเช่นนี้นะครับ เอาบอกว่าเราสมรรถนะกันแบบนี้เนี่ยเขาไม่เสียชื่อ Lotus เลยนะฮะ Lotus นี้เผลอๆจะแรงกว่า Lotus รุ่นก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำไปนะครับผมว่าไม่ธรรมดาทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบความแรงเนี่ยผมว่าไม่ผิดหวังสำหรับ Lotus พลังงานไฟฟ้าคันนี้ Emeya นะครับผมมาว่าถึงเรื่องราคาครับนี่รุ่นท็อปของเขานะครับนั่นคือรุ่น Lotus Emeya R นะครับ905 แรงม้าแบบนี้ตัวท็อปเขาอยู่ที่ราคาประมาณ 6,890,000 บาทแต่ อยากจะย้ำว่าแต่นะเป็นราคาเริ่มต้นของเขานะหลายอย่างออปชันที่เห็นอยู่นี่ต้องเพิ่มตังค์เข้าไปนะว่าจะเป็นสีตัวถังส้มๆสวยๆแบบนี้นะฮะเพิ่มเงินอีก 140,000 บาทนะฮะย้ำนะฮะเป็นแสนบาทนะฮะหรือว่าจะเป็นชุดตกแต่งคาร์บอนอ่ะถ้ารุ่น R เนี่ยเขาให้มาอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยจะต้องเพิ่มเงินร่วม 300,000 บาทเลยทีเดียวอู้ไม่เบานะตัวคันนี้เราทดสอบไม่ได้ติดตั้งซันรูฟมาให้ติดตั้งก็ต้องเพิ่มเงินนะฮะออปชันหลายอย่างที่ผมว่ามาเนี่ยบวกเข้าไปแล้วน่าจะได้เป็นล้านบาทเลยนะแต่ผมว่าคุ้มอยู่แล้วนะราคาเริ่มต้นเขาแค่ 600,000 แต่แรงพอๆกับ Super car เลยนะครับผมว่าคุ้มค่าตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ความหรูหราความเอกลักษณ์ต่างๆเพิ่มเงินไปนะฮะคุ้มค่าแน่นอนคันนี้แรงหรูแล้วก็ทันสมัยแบบนี้ใช่ครับ Lotus Emeya R ครับทั้งหมดนี้เป็นการทดสอบให้เห็นสมรรถนะและก็ภาพโดยรวมของรถไฟฟ้ารุ่นใหม่คันนี้นะครับพบขับจริงได้ในงาน Motor Expo นะครับผมนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Autoinfo Online ของเราด้วยเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและความสนุกสนานจากทางเราเนื้อหาถัดไปจากนี้ครับผมข่าน Autoinfo Online ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ